สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุทุกคนนะจ้า อันนี้กบกับเขียดพี่น้องเลย น้องดาได้ยังลูก ดาได้ยัง ได้เขียดแห้งสบายดีป่ะลุง เอ้า ปงลงลูก ปงลงสบายดีป่ะลุง ไปใส่กระตารถ พี่กระตารถเฮา ใส่กระตารถ นี่ สตาร์รถ ไป <laughs> บ่ถึงบ่ลูกไปพี่น้องพบพ่อกันพู้นแหละ บ้านโนนสูงเนาะพี่น้องสบายดีป่ะลุง ขี่รถ เกิบจะได้ลูก เอาเกิบเร็ว ไปเลยพี่น้องเลย
เห็นอยู่บ่เสือเขียวๆนั่น
ตอนนี้ก็มาส่งน้องเดือนเขาโรงเรียนพี่น้อง
บ่แล้วเห็นอยู่บ่
อากาศหนาวๆเพิ่นก็ครู่กับพานักเรียนออกมาสอนพิงแดดไปนำพี่น้องเลยปูสาด
เมื่อแล้ว
น้องดาก็มาพูน้องดาแล่นรีบๆๆไปพู น้องดาเอ้ย มาดามาพี่ลูก สบายดีป่ะลุง พี่น้อง นั่งลง
ไปดีปะลุงเนาะ
สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง นางอยู่พดเกิบ พี่น้องลังมาแต่โรงเรียนเนาะ เฮาก็แหววเขียนแหงกับกบมาให้พ่อเฒ่า แต่ว่าพ่อเฒ่าบอยเพิ่นยังอาบน้ำพี่น้องเอ้ยเฮาก็เอาเขาไปไว้ให้เพิ่นเรียบแล้วเรียบร้อยเลย แล้วเฮาก็สิกลับพี่น้องบัดนี้ กับลูกสาว เพราะว่าเฮามีธุระต้องไปอีกเนาะ น้องมาดาสบายดีปะลุง เฮ้ยลูกสาวกะ สิกลับเลยพี่น้อง <coughs> กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องยังลูก กินมาม่าพี่น้องลวกมาม่า แซ่บบ่
แบบ นั่น
แซ่บบ่ หลังจากมื้อเช้านี้พี่น้อง ไปส่งน้องเดือนของโรงเรียน คืออันแห้งๆกับกบไปนำเอา ไปแล้วก็เอาไปให้พ่อเฒ่าบอย <coughs> แต่ว่าตอนเฮาไปน่ะเพิ่นยังอาบน้ำพี่น้อง เฮาก็ <coughs> เอาเข้าไปปะไว้ให้เพิ่น เฮาก็มา ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปตอนนั้น มาเฮือนหิวข้าวพี่น้อง บ่มีแนวกิน กินลวกมาม่า ลวกมาม่าแต่มื้อพู้นแหละพี่น้องเอ้ย น้องออนแบ่งให้ <coughs> น้องออนแบ่งให้เฮาโลหนึ่ง 10 ห่อ กับขนมโลหนึ่ง นางเห็นเฮาเอาของไปส่งให้นาง <coughs> นางถามเฮาว่าได้บ่ เฮาว่าบ่ได้เนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีส่วนแบ่ง นางก็เลยแบ่งให้ ก็ขอบใจนางพี่น้อง นางก็ใจดีอยู่ มื้อนี้คือสิบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮง <coughs> ท้อกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง วิวก็บ่ค่อยดีพี่น้อง <coughs> เงินเดือนก็บ่พอใช้ ชีวิตก็มีค่าเหลือเกิน หลายอย่างหลายสิ่ง หนักบ่ เอาลูกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ค่ะ <coughs> ถ้าแม่กะไปหาสิดเบ็ด <coughs> กินนี่ลูกนี่ มันจะคือสะเบิดแหละ สะบ่ <coughs> แซ่บบ่ลูกมาม่า แซ่บบ่ แซ่บบ่มาม่า แซ่บบ่ แซ่บ เผ็ดลูก อันนี้เผ็ด เผ็ดแฮง ลูกกินบ่ได้ แซ่บบ่ลูก แซ่บป้าลุงเอ้ย สบายดีป้าลุงลูก ป้าลุง ป้าลุง สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย กินบ่เบิดดอก เมื่อย บ่ไหว เบื่อก็ได้เรื่องพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจังไดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกราบสบายดี